สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวโรงงานค่ะมื้อนี้ ค่ะมื้อนี้สาวโรงงานสิมายำเห็ดเข็มทองสู่พี่น้องกินเนาะค่ะ ค่ะเห็ดเข็มทองนี่สาวโรงงานลวกเรียบร้อยเนาะค่ะ ค่ะมายำกันเลยเนาะค่ะ ใส่พริกค่ะ พริกตำละเอียดเนาะค่ะ ใส่น้ำมะนาวเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำตาลเนาะค่ะ ตามด้วยผงชูรสจักหน่อยค่ะ เพิ่มความนัวเนาะค่ะ ใส่น้ำกระเทียมดองเนาะค่ะ ทัพพีหนึ่งเนาะค่ะ คนให้น้ำตาลมันแตกออกเนาะค่ะ ใส่หมูสับเนาะค่ะ หมูสับร่วนแล้วเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานสิซิมเนาะค่ะ จางไปนิดนึงเนาะค่ะ สาวโรงงานก็สิใส่น้ำปลาลงไปเนาะค่ะ ค่ะ สาวโรงงานสิใส่หมูยอกับฮอทดอกเนาะค่ะ ตามด้วยเห็ดเข็มทองเนาะค่ะ ใส่ผักเนาะค่ะ ใส่บะเขือเทศ ใส่หอมใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็ขึ้นฉ่ายค่ะ คนให้มันเข้าเครื่องเลยเนาะค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ ต่อไปสาวโรงงานก็สิตักใส่จานสู่พี่น้องกินอีกเนาะค่ะ ค่ะ ตักใส่จานเรียบร้อยเนาะค่ะ ยำเห็ดเข็มทองสาวโรงงานพาทำพาแซ่บเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะ ผู้ใดอยากลองกินก็ไปเบิ่งสาวโรงงานพาทำพาแซ่บได้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวโรงงานพาทำพาแซ่บในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ